กับผม
สโนว์ไปซื้อมาให้มื้ออื่น น้องสโนว์เครื่องหน่อย
CopyGamer กับ
แบบแบบบ้านที่เจ
Minecraft พี อี ศูนย์สามจุดหนึ่งนะครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์
โอ้ยบ่จ้อนหน่อยก็จะเอาไปเสีย
sp
สองสามหมื่น
นะครับ ผม
แม่นอะไรมันบ่ค่อยมี อะไรแพงๆเครื่องหน่อยอะไรแพงเด้ อันนี้อันนี้
ตอนนี้
ที่สองไหลอะไร
เอามาล้างทำความ
มีคนเข้ามาเล่น
เป็นอะไร
เยอะอยู่นะครับ ไม่ได้เล่นนาน
อันนี้ของปลา
บ่ใส่กัน
นะ
ของประจงเบญจลักษณ์
ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าทำไมผมบอกไม่ได้เล่นนานเพราะ
มาล้างเครื่องทำความสะอาดเป็นอะไร
เออปิดนานใช่ไหม
จากเก้าร้อยแปดเป็นสามพัน
ไม่รู้ว่า อุ้ย โอ้ยเล่นไม่ค่อยถนัดโอ้ย
เบิ่งเครื่องแล้วแล้วมัน
แม่
อาการ
มันโดนกว่าสิแก้ได้มันโดน แต่ว่า
นั่นเนี่ยมัน
บ่ย้านดอกบ่ย้านมันหายดอกเราว่า
เนี่ยเล่นไม่ถนัด
หาย อยู่
ไม่รู้จักแต่วันนี้
กระตุกกระตุกตลอดหงุดหงิด
ไป
เบิ่งในกูเขาเบิ่งในอีอะ
บ่
เขาเบิ่งใน
บ่ไปแจกนามบัตรเขา
ไม่แจกนั่นบัตร
แม่น ไอ้คือสิเป็นของแบตเตอรี่น้ำเสีย
ปิดไว้
เออไอ้ไอ้นั้นเพิ่นนั่นล่ะ
ไปเล่นนี้บ้าง
พอดีลุงหามาส่ง อันนี้ก็
เฮ้ยมา
ก็มันใน แร่ของขวัญช่วยนี้
ผมเคยชนะ กี่ครั้งจำจำไม่ได้แล้ว
และเปิดมันหา น้ำหมักก็
เดี๋ยว I R E
เหมือนแล้วบ่
มันต่อแล้วมันบ่
ห้า
เขาบ่อีหยังเล่า
มา
นี่สิเอาถังอันนั้นเพิ่นไป
สาม สองหนึ่ง
เพิ่นเอาถังนั้นมาแล้ว
ไปซื้อ
วิ่ง
สร้างแต่ว่า
เบเกอร์ไปซื้ออิหยังมาใหม่
ว่าว่าสิเอาถังกับมาแค่หันหาขี้ฐานมา
นี่แหละเรา ดัดแปลงใหม่
โอ้ฉันไม่เห็นหรอก
อันนี้ว่าสิเฮ็ดเองว่าสิไปจ้างเขามาเฮ็ดเองก็ได้มั้ง
อืมโอเค
เหมือนเลย
เข้าเล่มของเรา
เอาเล่ม
ตึบเลย
เอาเล่มที่เอากาวมันเหลวออกมาเนาะ
บ่เข้าเล่มก็ สันกาว
กาวกาวเหลวตัวอันนั้นเฮ็ดแล้วกาวมันเหลวมาติดเอง มันสิได้ให้กาวมันเหลว
เราไปซื้อเดี๋ยวหนูสิไปซื้อใหม่
ไปยังอ่ะ
มันเป็นนำอัน ตา
พอติดแบบนี้มันมัน
เหลือแต่หมอนั่น
มันเลอะ
ตรงนั้นมันเอาไปวางแล้วมันเลอะออกมาไปติดไปติดเหล็มปืนเลย
เหนียวมันเหนียว มันโดน
ว้า
หนูสิไปซื้อโฮมไอ้ดูโฮมอยู่นี่
เชี่ยวไม
อะไรใหญ่ๆก็ซื้อ
่ แพ้ตลอดนะไม่เสียน แหลกเหรอครับ สามสองหนึ่ง ลุย บาย ตักบ้ามากเลย เนี่ยอยู่ดีๆก็มึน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 เนี่ย เอ้า อะไรวะอะไรอืมอืมอะไร เอ เอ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  นั่นแหละกระตุกนี่เว้ย ลาก่อนพวกเอ้า เชื่อสัตว์สุดท้ายแล้ว จัดการสตีฟก่อนสตีฟ โอ้ชิว เฮ้ยสตีฟอีกคนหนึ่งมา ไปไหนอีกคนโอ้ เชี่ยมาก โอ้แต่แย่มาก โอ้ยเกือบตกเกือบตก เฮ้ยรอบนี้ฉันต้องชนะให้ได้ สปากับสตีฟคนนี้ก่อนสตีฟ เอ้า บาย อะไรเนี่ย หลบตรงเนี้ย โอ้ย มาแล้ว จะหือสาวผมกากนะ ผม ไม่ค่อยได้เล่นก็เลย ไม่ค่อย ไม่ค่อยชนะนะครับ แค่นี้นะ ส่วนแค่ส่วนแค่นี้คลิปก็จบแล้วครับ ครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับนะครับ ไปละ บายเฮ้ย ไซตามะ โอ้ไซตามะ